ทอชตราคบเพลิง ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิต ฟื้นฟูทุกชีวิต สู่ครัวโลก
คุณเหมือนจะเคารพวิถีเก่า แต่ก็ยึดถือวิถีใหม่ไปพร้อมๆกัน
เราจะทำยังไงให้ยุคนี้เนี่ยมันมีความอุดมสมบูรณ์เหมือนเมื่อก่อนเราทำได้ ผมคิดว่าโลกมันเปลี่ยนแต่เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเป้าหมาย
แล้วมันจะมั่งคั่งขึ้นมายังไงอ่ะ
ผู้ปลูกจะต้องเป็นผู้ขายด้วยอยู่ตรงไหนเนี่ยโลกโซเชียลมันพร้อมจะไปพิสูจน์ความจริง บนแผ่นดินคุณ
สมัยก่อนเนี่ยดินดีแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดีเพราะว่าเอาเคมีเข้ามาใช้รู้สึกว่าทำให้ดินแข็ง ในการปลูกเนี่ย มีเทคนิคในการปลูกยางเนี่ยนะครับ การปลูกมะพร้าวก็ไม่ยากขุดหลุมเหมือนกับยางนี่เลยครับ ถ้าได้แน่ๆก็เดือนตกประมาณ 20,000 บาทได้จากยางมะพร้าวไม่เกี่ยว มะพร้าวก็ประมาณ10,000 กว่าบาทก็พออยู่ได้ครับพออยู่ได้
สวัสดีครับ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าประเทศไทยของเรานั้นตั้งอยู่ในเขตร้อนชื้น ซึ่งทำให้สภาพแวดล้อมนั้นเหมาะสมที่จะปลูกพืชหลากหลายชนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งยางพารา และแน่นอนครับ พื้นที่ภาคใต้ของเราถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกยางพารา เป็นจำนวนมากและก็มีคุณภาพสูง ทำให้ต้นยางในพื้นที่แถบภาคใต้นั้น มีขนาดลำต้นที่ใหญ่ และสามารถเปิดกรีดหน้ายางได้เร็วกว่าใน สวนยางพาราพื้นที่อื่นๆของประเทศไทยในอายุที่ใกล้เคียงกันนะครับ ซึ่งในเริ่มต้นนั้นเขาต้องเจอกับปัญหาอุปสรรคมากมายครับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นพื้นดินที่เสื่อมสภาพมาเป็นเวลานาน หรือจะเป็นต้นทุนที่เขาต้องเผชิญนะครับ จนเรียกได้ว่าแทบจะเป็นหนี้เป็นสินเลยทีเดียว แต่มาวันนี้เขาได้ประสบความสำเร็จด้วยแนวทางเกษตรดินดี ด้วยพลังของดินที่ดีมีไส้เดือน รายการดินเปลี่ยนชีวิตในสัปดาห์นี้จะน่าสนใจและน่าติดตามเพียงใด คุณผู้ชมตามผมมาชมพร้อมๆกันเลยครับ
สมัยก่อนนี่ก็ผมยังเด็กอยู่ก็เรียนหนังสือ นะแต่ว่า ไม่เรียน ที่ทั้งหมดนะครับที่ปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ประมาณ30 กว่าไร่ แต่ว่าที่ตรงนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับคือมันเป็นที่ที่พ่อขึ้นมาสร้างไว้เมื่อก่อนเป็นป่าใหญ่ ไม่มีอะไรไม่ได้ปลูกอะไร พ่อกับแม่เขาขึ้นไปทำไร่นะครับถั่วทำไร่พริกอะไรอย่างเงี้ยปลูกข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ย ก็ขึ้นมาช่วยพ่อทำไร่ทำสวน ที่แปลงนี้พ่อเขาก็ซื้อต่อสมัยก่อนก็ไม่มีอะไรก็เริ่มบุกเบิกสร้างขึ้นมา สร้างมะพร้าวขึ้นมาปลูกมะพร้าว 2-3 ต้น ยางนี่ยังไม่มีทีของอื่นยังไม่มีมีแต่มะพร้าว 2-3 ต้นข้างๆบ้านที่เห็นนั่นแหละครับ ทำไร่อะไรอย่างนี้นะฮะอ๋อตอนนั้น ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ได้ใช้อะไรเลยเป็นดินจากธรรมชาติ มันดินมันดีอ่ะมันก็เจริญงอกงามของมันเอง ไม่ต้องลงทุนอะไรมากธรรมชาติของมันเองเมื่อก่อนจะไม่มีเคมีจะไม่มีสารพิษอะไรทั้งนั้น อ๋อที่พ่อเอาใช้เคมีขึ้นมาเนี่ย ก็ได้มาจากเพื่อนบ้านแนะนำ สมัยก่อนเนี่ยดินดีแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดี เพราะว่าเอาเคมีเข้ามาใช้รู้สึกว่าทำให้ดินแข็งไม่มีไส้เดือน พืชผลก็ไม่ค่อยจะสดชื่นไม่ค่อยจะเจริญงอกงาม
พ่อของเขาตัดสินใจนำสารเคมีมาใช้กับสวนพริกและสวนข้าวโพดในสมัยนั้น กระทั่งดินเสื่อมสภาพถึงขั้นต้องปล่อยให้ผืนดินรกร้างว่างเปล่าโดยไร้ประโยชน์ ผืนดินที่ถูกปล่อยรกร้างว่างเปล่ามาหลายปีของพ่อกลายเป็นทรัพย์สินสุดท้ายที่พ่อฝากไว้ให้กับเขาได้ใช้ประโยชน์ทำมาหากิน
เห็นเพื่อนบ้านเขาเชียร์ว่าให้ปลูกยางไอ้นั้นดีไอ้นี้ดี มะพร้าวก็ไม่ค่อยจะดีก็เลยก็แบ่งโซนไปปลูกยาง
เขาเคยใช้สารเคมีมาใส่สวนยางพาราของตัวเอง กระทั่งดินกลับมาเสื่อมโทรมเสื่อมสภาพเหมือนกับยุคที่พ่อของเขาเคยปล่อยให้ผืนดินรกร้างไร้ราคาอีกครั้ง
ในการปลูกเนี่ย มีเทคนิคในการปลูกยางเนี่ยนะครับเราซื้อพันธุ์ยางมาเวลาเราจะปลูกเนี่ยมันก็ต้องขุดหลุมลึก 1 เมตร กว้าง 2 เมตรตามหลักวิชาการนะครับแต่ส่วนมากที่ว่าปลูกกันทั่วไปเนี่ยมันจะขุดแบบขุดนิดเดียวเองไม่มาก แต่จริงๆแล้วเขาจะมีสูตรหลักวิชาการของเขา การปลูกมะพร้าวก็ไม่ยาก ขุดหลุมเหมือนกับยางนี่เลยครับกว้าง1 เมตร ลึก2 เมตรเหมือนกันถ้าว่าตามหลักวิชาการแต่ว่าส่วนมาก ที่เขาปลูกกันก็ ขุด ศอกครึ่งศอกเขาก็เอากันแล้วปลูกได้แล้วก็ต้องใช้รองก้อนเหมือนกัน
ลุงแป๊ะตัดสินใจนำรูปแบบเกษตรดินดีมาใช้กับสวนยางพารากว่า 30 ไร่ของตัวเอง เวลาผ่านไปกว่า 1 ปี เขาได้เริ่มเห็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นภายในสวนยางพาราของเขา
ภาวดีขันคีรีค่ะทำสวนว่างก็อยู่บ้านทำงานบ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ออกมาข้างนอก ในสวนก็กรีดยางตัดหญ้าอย่างเงี้ย กับลุงแป๊ะ กรีดเองค่ะ <laughs> กรีดยางเสร็จแล้วก็เก็บแล้วแต่ พอบ่ายโมงก็ออกมาทำกับข้าวร้านครัวสีน้ำบางสะพานมาถึงก็มาทำลงอย่างเดียวเป็นรายได้เสริม
ตอนยางเล็กเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าถูกยาฆ่าหญ้าไม่ได้แพ้กันมากเลย หน้าแล้งไม่มีปัญหาถ้าหน้าฝนนี่เรียบร้อยครับเสียไปเลยทั้งต้นเลยเนี่ยถ้าเราไม่ คอยดูแลมันนะฮะ เราจะต้องมีวิธีการป้องกันคือเขาจะมียาให้ทา ถ้าได้แน่ๆก็เดือนตกประมาณ 20,000 บาทได้จากยางมะพร้าวไม่เกี่ยว
ถ้านี่เป็นสิ่งดี มันเป็นเรื่องที่เราควรรู้อะแต่ทำไมคุณดูเหนื่อยแล้วคุณหมดไฟหรือเพราะอะไรอะ
ตัวผมยังทำไม่ดีพอหรือเปล่าที่ยังต้องพูดอยู่เพราะอีกหลายคนที่ยังไม่เปลี่ยนยังไม่เข้าใจ
อ่า
ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแล้วต้องมาซื้อสินค้าผมนะ
อ่า
คุณไปทำไงก็ได้ให้แผ่นดินคุณนาไร่คุณเนี่ย
อ่า
มีกบนากลับมามีไส้เดือนกลับมาคุณไปทำเลย
อ่า อ่า
ผม ฝันอยากจะเห็นว่าเฮ้ยประเทศไทยเนี่ยแผ่นดินมันคือโรงงานที่ผลิตได้ทุกสรรพสิ่ง แม้แต่อาหารที่ดีแม้แต่ครอบครัวที่ดีก็ผลิตได้ทำไมเราไม่ผลิตอะไรจากแผ่นดิน
อ่า
ที่มันบริสุทธิ์
ทอชตราคบเพลิงคือเกษตรดินดีเกษตรดินดีคือทอชตราคบเพลิงทอชคนทำนาเราปลูกข้าวด้วยดินที่ดีมีไส้เดือนทอชคนเลี้ยงวัวเราเลี้ยงวัวด้วยหญ้าเพื่อให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย
มาพวกเรามา ทอชตราคบเพลิงมุ่งมาพร้อมกันพร้อมทอชเต็มคันมุ่งมั่นทุ่มเทมุ่งไปหนใดไม่ว่าใกล้ๆทอชคือขวัญใจ พร้อมไปฟื้นฟูพื้นดินของไทยฟื้นฟูชีวิตใหม่ให้อยู่ดีกินดีเพื่อนบ้านไกลๆทอจะมุ่งไปเพื่อฟื้นฟูชีวิตใหม่ ให้เกษตรกร มาของเพลิงฟื้นพื้นดินที่ทำกินให้ดินดีรีไส้เดือนเพื่อนของเราเขามีคุณให้ชีวิตความชุ่มชื้นคืนกลับมาลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสูงเสียดฟ้า
โอ้อะไรกันเนี่ยโอ้โห
ทุกแก ทอด10 ตัน
โอ้พระเจ้าอะไรกันเนี่ย
เอ้าสวัสดีครับน้าเน็ก
ทำไมหมู่บ้านนี้เกษตรกรร่ำรวยจังอะ
น้าเน็กที่เนี่ยเขาใช้ทอดกันทั้งบาง
ว้าว ว้าว โอ้
ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิตไทยไปครัวโลก
ทอช นายแน่มาก
ไส้เดือนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มาดูกัน ไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกัน มันจึงแพร่พันธุ์ได้เร็ว แค่2 สัปดาห์ ไส้เดือนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ไส้เดือนกินดินเป็นอาหาร กินมากถ่ายมาก มูลไส้เดือนเต็มไปด้วยธาตุอาหาร และการชอนไชแต่ละครั้ง ก็ยังทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย ชุ่มชื้นอยู่เสมอ พืชพันธุ์ของเกษตรกรก็เจริญเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าดินที่เป็นอาหารของไส้เดือนโดนสารเคมีล่ะ ดินก็เสีย ไส้เดือนก็จะหนีไปจำศีลอยู่ใต้ดินลึกๆ จนกว่าดินจะดี ถึงจะกลับมาอีกครั้ง หยุดสารเคมี เรียกไส้เดือนกลับมาทำให้ดินดีอีกครั้ง เชื่อ พลังของดินที่ดี ทอช
มาพวกเรามา ทอสตราคบเพลิงมุ่งมาพร้อมกันมุ่งไปหนใดไม่ว่าใกล้ๆทอชคือขวัญใจ ทอสตราคบเพลิงฟื้นพื้นดินที่ทำกินให้ดินดีรีไส้เดือนเพื่อนของเราเขามีคุณให้ชีวิตความชุ่มชื้นคืนกลับมาลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสูงเสียดฟ้า
อะไรกันเนี่ย
ทุกแก ทอด10 ตัน
โอ้พระเจ้าทำไมหมู่บ้านนี้เกษตรกรร่ำรวยจังอะ
นาเน็กที่เนี่ยเขาใช้ทอดกันทั้งบาง
ว้าว
ฟื้นฟูดินฟื้นฟูผลผลิตไทยไปครัวโลก
ทอช นายแน่มาก
ทอชตราคบเพลิงคือเกษตรดินดีเกษตรดินดีคือทอชตราคบเพลิงทอชคนทำนาเราปลูกข้าวด้วยดินที่ดีมีไส้เดือนทอชคนเลี้ยงวัวเราเลี้ยงวัวด้วยหญ้าเพื่อให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย
ตอนยางเล็กเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าถูกยาฆ่าหญ้าไม่ได้แพ้กันมากเลย หน้าแล้งไม่มีปัญหาถ้าหน้าฝนนี่เรียบร้อยครับเสียไปเลยทั้งต้นเลยเนี่ยถ้าเราไม่ คอยดูแลมันนะฮะ เราจะต้องมีวิธีการป้องกันคือเขาจะมียาให้ทา ถ้าได้แน่ๆก็เดือนตกประมาณ 20,000 บาทได้จากยางมะพร้าวไม่เกี่ยว
ชะตากรรมของต้นยางพาราและเกษตรกรชาวสวนยางพาราแห่งนี้ล้วนแล้วต้องพึ่งพาความอุดมสมบูรณ์ของผืนดิน เพราะไม่เช่นนั้นก็คงจะไม่มีต้นยางพาราที่สูงตระหง่านเสียดฟ้าแห่งนี้ได้สร้างงานได้สร้างรายได้ให้กับพวกเขาไว้หล่อเลี้ยงครอบครัวมาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อเขาเริ่มเปลี่ยนวิธีการมาทำเกษตรแนวทางเกษตรดินดีความอุดมสมบูรณ์ก็เกิดขึ้นเมื่อเขาเริ่มเปลี่ยนวิธีการหันมาเน้นการทำให้ดินดีมีไส้เดือน และไส้เดือนนี่แหละครับที่เป็นตัวชี้วัดความอุดมสมบูรณ์เป็นตัวบ่งบอกความมั่งคั่งของเกษตรกร
ลุงแป๊ะกับภรรยาอาศัยอยู่ในบ้านสวนที่ล้อมรอบไปด้วยสวนยางพาราและต้นมะพร้าวอุดมสมบูรณ์เป็นธรรมชาติปราศจากสารเคมี วันนี้ป้าภาวดีภรรยาของเขาตื่นตั้งแต่เช้าตรู่มาทำอาหารบางส่วนจะถูกแบ่งไปขายยังตลาดเช้าในอำเภอบางสะพาน ขณะที่ป้าภาวดีกำลังสารวนกับการขายข้าวแกงในตลาดเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ลุงแป๊ะเข้าสวนกรีดยางพาราเท่ากับว่าทั้งคู่กำลังสร้างเงินไปพร้อมๆกัน
ตอนยางเล็กเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าถูกยาฆ่าหญ้าไม่ได้แพ้กันมากเลยมีทางเดียวว่าเวลาสมมติว่าที่รกสวนรกป่ายางเนี่ยเราจะต้องใช้เครื่องตัด ใช้เครื่องตัดผมตัดเองนะผมไม่ได้จ้าง ทำเองทั้งนั้นแหละ
ทีมงานอยากให้คุณผู้ชมได้ลงไปเห็นความอุดมสมบูรณ์ของสวนยางแห่งนี้จริงๆครับเพราะทันทีที่พวกเราก้าวเท้าเข้าไปก็รู้สึกได้ว่าผิวดินที่มีความนุ่มมีความฟูซึ่งเกิดขึ้นจากดินที่ดีนั่นเองครับ
ยางแปลงนี้ที่เห็นนี้ ผมสร้างเอง ยาฆ่าหญ้าเวลาสมมุติว่าเราฉีดลงไปแล้วนะหญ้าตายจริงแต่ว่ายางพืชเนี่ยเวลามันโดนยาเนี่ย มันจะดูดซึมเข้าไปในรากแล้วทำให้เกิดราทำให้ยางตายหน้าตายคือมันอันตรายมาก หน้าแล้งไม่มีปัญหาถ้าหน้าฝนนี่เรียบร้อยครับแล้วอีกอย่างสมมุติว่าหน้าฝนเนี่ย เขาจะมีน้ำยาเขามียาอยู่ชนิดหนึ่งที่ว่าทาหน้ายาง แล้วนี้ ทาหน้ายาง ถ้าหน้าฝนนี่ส่วนมากจะเกิดเป็น ราเส้นดำเสียไปเลยทั้งต้นเลยเนี่ยถ้าเราไม่ คอยดูแลมันนะฮะ ยางเปิดกรีดแบบนี้ เราจะต้องมีวิธีการป้องกันคือเขาจะมียาให้ทาเป็นยาที่ว่าสมานแผลหรือว่ากันเชื้อรา น้ำยาตัวนี้ครับ ก็ทาธรรมดานี่แหละครับทาให้ทั่วแผลที่ว่าเรากรีด มันไม่จำเป็นจะต้องทาทุกวันมันไม่จำเป็นจะต้องทาทุกเดือนปีละหนึ่งครั้ง ทาครั้งเดียวปีละหนึ่งครั้งเนี่ยครับแค่นี้ไม่ยาก ที่ผมรู้มานะ เขาบอกว่า ยางต้นตายเนี่ยเขามีวิธีแก้ ผมลองมามากแล้ว ไม่ได้ผลครับ สมัยนี้ ในการปลูกพืชผลทุกอย่าง รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะ เพราะว่าดินดี มีไส้เดือน สมัยก่อนนี่จะไม่มีทำให้ดินแข็ง ก็ถือว่าดีขึ้นเยอะนะครับ ดีขึ้นเยอะ
พื้นดินเต็มไปด้วยไส้เดือนซ่อนตัวเป็นพนักงานพรวนดินตามธรรมชาติ ถ้าคุณผู้ชมเห็นเหมือนที่พวกเราได้เห็น ก็คงแทบอยากจะนำพืชพันธุ์ไปลองปลูกบนผืนดินของลุงแป๊ะกันเลยทีเดียว
ไส้เดือนเยอะดินดี
ฝนตกจะชุกในพื้นที่แถบนี้เพราะห่างออกไปไม่ถึง10 กิโลเมตรก็เป็นทะเล ชาวสวนแถบนี้รู้ดีว่าต้องปลูกพืชอย่างไรให้ทนต่อการถูกพัดพาของน้ำป่า เพราะที่นี่เคยถูกน้ำป่าซัดกระหน่ำแทบทุกปี
เราเปิดกรีดยางในเวลาหน้าฝนตกมากๆเนี่ยเราต้องระมัดระวังอย่างมาก เวลาฝนตกเรามาตูมแบบนี้ ถ้าหลายๆวันทำให้ แผลที่เรากรีดเนี่ยทำให้เน่าทำให้มีผลเสียมีเส้นดำขึ้นมาก็ ไม่ได้ อันนั้นคือเราต้องควรระวังตรงนั้นไว้ให้มาก ผลรายได้ในสวนส่วนมากจะได้จากยาง ผลผลิตเอาคิดว่าเป็นเดือนต่อเดือนแล้วกัน ถ้าได้แน่ๆก็เดือนตกประมาณ 20,000 บาทได้ จากยางมะพร้าวไม่เกี่ยว ก็ ช่วงนี้มะพร้าวก็ประมาณ10,000 กว่าบาทหักค่าเก็บค่าขนเรียบร้อย
รูปแบบเกษตรดินดีได้ช่วยพลิกฟื้นผืนดิน พลิกฟื้นผลผลิต และพลิกฟื้นชีวิตครอบครัวของลุงแป๊ะ กระทั่งสร้างความสุขที่ยั่งยืนให้เกิดขึ้น ปัจจุบันเกษตรกรท่านนี้สามารถปลูกพืชผักสวนครัวบนผืนดินด้วยตัวเองได้โดยไม่ต้องเสียเงินซื้อ เท่าที่เรามาทำความรู้จักกับครอบครัวนี้ในอำเภอบางสะพาน ยังคิดไม่ออกเลยว่าทั้งคู่มีรายจ่ายเกี่ยวกับอะไรบ้าง ชีวิตแบบนี้สามารถเป็นแบบอย่างให้กับคุณผู้ชมได้ ในฐานะต้นแบบชาวสวนเกษตรดินดีคนต่อมา ธานัทมูลทองสงรายงาน
ก็พออยู่ได้ครับเราอยู่ได้ มีบุตรสองคนเนี่ยก็ส่งให้ลูกเรียนมั่งอะไรมั่งจบไปคนหนึ่งแล้ว เหลืออีกคนหนึ่งคนน้องยังไม่จบนะครับ ภูมิใจครับภูมิใจภูมิใจเกี่ยวกับเราสามารถจะ สร้างตัวเองได้ คิดเอาเองได้ ทำเอาเองได้ โดยที่ว่าเราก็ไม่ต้องไปง้อใครไม่ต้องไปเที่ยวอะไรใครอันนี้สำคัญนะครับคือยกตัวอย่างของ ผมเองให้ฟังแค่นั้นเอง
งั้นเราลองมาดูความสำเร็จเรื่องที่น่าชื่นใจโลกรอบตัวคุณที่คุณเปลี่ยนมันได้และมันดีขึ้นเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
อย่างเช่นรายหนึ่งที่ชัยนาท
ครับ
เขาก็ลองดู ลองขายฝูงแพะฝูงแกะฝูงสุดท้ายในชีวิตเลย
ฮะ
ก็ลองทำแนวทางผมดูเขาบอกว่า เขาไม่อยากเชื่อว่าชีวิตเขาจะกลับมาถึงวันนี้ได้
ครับ
เขาหมดหนี้หมดสิน
ครับ
อันนี้คือในแง่ของฐานะ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ดีใจมากผมเห็นบรรยากาศไส้เดือนมันขึ้นมา
อืม
นกนึกมันมาแล้วในนาผมก็ทำนา
ครับ
มีกบมันกระโดดทับทับทับ เขาเล่าให้ฟังแบบนี้
คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงโลกคุณอยากจะแก้ไขปัญหากับสิ่งที่คุณค้นพบว่าคุณขายอะไร
ผมขอแค่ พูดความจริงทำความจริง
ฮะ
ทำทุกอย่างเพื่อ กลับไปสู่บ้านหลังสุดท้ายคือ แผ่นดิน
ติดตามรายการดินเปลี่ยนชีวิตทุกวันจันทร์ วันพฤหัสบดี และวันศุกร์เวลาบ่าย 2 โมงทางททบ 5
คุณก็เคยเป็นแบบนั้นคุณก็เคยเป็นหนี้จากการทำการเกษตรแบบนี้
ถ้าหากว่าคุณต้องฟังแม่คุณนอนร้องไห้โหยหวนทุกคืนเพราะปัญหาของหนี้สินจากการทำนาทำไร่เนี่ย คุณจะลืมมันง่ายไหม เจ็บปวดที่สุดที่เดินเข้าผืนนาแล้วปลาหมอลอยตายปลาช่อนมันลอยตายปลาดุกไม่เห็นแล้ว ลูกกบลูกอ๊อดไม่มีแล้วเจ็บที่สุดในชีวิต